มาบ้างเนี่ย
ชูรส
ครั้งที่สองก็คงไม่มีแล้วล่ะ
เดี๋ยวสักพักหน่อยเลย
ก็ตัดให้
อากาศครึมๆนะครับ เราจะกางเต็นท์กันอ้าวชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้ว ที่ มาเลยเดี๋ยวเราออกเดินทางกันได้ ถึงแล้ว กลิ่นไอดิน
ไม่ไหวบอกไหว เข้าในเลยน้องเข้าใน
เอาละครับ หลังจากที่เรา เอาคุณสุชาดา คุณได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ชูรส
ชุด ขาดไม่ได้นะครับเนี่ย
ขาดไม่ได้
โอ้ครกมืออาชีพเหรอเนี่ย
น้ำตาล ปลาร้าตำมั่ว
ปลาแดก
ของแท้ แคบหมูนะคะแคบหมู เส้นมะกอกเราไปไหน
ไหนอะไรคุณจอยอะไรเยอะแยะเลย
แนวแซ่บ
แนวแซ่บ
อะไรนะ
โซจู
วอดก้า
วอดก้า
ไหล
เอาคุณสุรพงศ์เป็นไงครับทริปนี้
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วก็
ครั้งที่สองก็คงไม่มีแล้วล่ะ
ตำบักหุงนะครับตำบักหุง
ขาดไม่ได้
ไหนคุณ สวัสดีครับนายทหารทุกคน ไหนไหนมีอะไรมานะ
นี่ครับมีซอยจุครับ
เอาเลย
โอ้ย
ไหนซอยจุฮะ
โชว์
โอ้โห
ซอยจุ ซอยจุเสือร้องไห้
อ๋อ จัดเลยครับจัดเลย
อย่างครับครับ
เอาเลยครับ
ใคร
เทพอย่างเทพ
โอ้โหเหรอ
ไม่มีถ่าน
มีถ่านมี
แล้วไอ้คนนั้นมันทำอะไรอ่ะ
เอาไปลองเอา
รวมกันของ
มวยไงนะมวยแฮปปี้เวทนะเอา ต่อเวท
เดี๋ยวท่านเก่า
ทั้งหมดเลย
ว่ามีหลอดบ้าง
หลอดวางอยู่โต๊ะ
หนึ่งโภชนามาแล้ว
ก็วางไว้ตรงนั้น
พี่ดิวตามเร็วเดี๋ยวตาม คุณ
ตัวครับ
เฮ้ย
ตีเรียนแรงคือเขาเป็นแบบ
เอาตำจ่อยดิเดี๋ยวพวกหัน
นวด3 ทุ่มนอนแล้วพี่
ว่าง ว่าง อยู่นี่อยู่นี่
ขอให้ตบหน่อย
หู
ตบน้ำตบน้ำตบน้ำ
เฮ้ย อยากเจงลงน้ำดีกว่า
สุดยอดเลยครับวันนี้
ไอ้ที่นอนเราไอ้นี่มันแคบเว้ย
ขณะนี้ เวลาเท่าไหร่นะเวลาเท่าไหร่นะบ่ายโมง
ไม่ไหวแล้ว
ทานข้าวกลางสายฝนครับส้มตำเป็นไงครับ
ได้ครับดูครับ
โอ้โห
ธรรมชาติมาก
สุดยอด สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
ดูห้องดูห้องก่อน
เดี๋ยวค่อยไปดูห้องครับตอนนี้เดี๋ยว
มากินข้าวหน่อยดิ
ตอนนี้กำลังเอาท่านทำอะไรครับอุ่นขี้เพี้ย
เพี้ย
อุ่นขี้เพี้ยกันอยู่นะครับสองคนนี้ จะอะไรนะซอยจุเราซอยจุ ยังเหรอ
ว่าไปลืมผักขวดเลย
มาซอยจุหรือพี่กว่า เดี๋ยวเราจิ้มซอสเราจูซอส ครับ ขี้เพี้ย
มีข้าวคั่วป่ะ
ไม่ กลุ่มนั้นมาจากไอ้กิ่งแก้วสมุทรปราการ
อ๋อถ้าเกิดกิ่งแก้วถ้าเกิดกิ่งแก้วใช่แน่นอน
ที่อย่างไร
พี่ครับ พี่ เดี๋ยวนะ
คนอีสานเนี่ย
ขอจักหน่อยนะครับลืมเอามา เขาครัว เพราะสิซอยจุนะครับจักหน่อย
พี่เอาไปก่อนก็ได้พี่ต้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันใกล้เลยเสียง
ได้กระสากิ่งแก้วครับ
เอาถ้วยมา หรือว่า
อันนี้ เราจะย่างนะครับเราจะย่าง
เปลี่ยนดีกว่า
ฝนตกลินลิน หมักน้ำปลาเลยเอาถ้วย โอ้ยน้ำท่วมบ้านพี่น้องเลย น้ำท่วมบ้านเพิ่งนะพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ สุดยอดครับ ยิงเขาปลา
มีสภาพ ปกติก็ไม่มีแล้ว
สิ่งที่คิดมานั่งแล้วก็แอคท่าถ่ายรูปสวยๆหัวจันโต๊ะไว้อย่างนี้
นี่แหละธรรมชาติดี
ดูดิอาบน้ำ
ดีแล้วไม่แต่งสวยหรูมาน่ะ ยับเยิน
สิ่งที่คิด
ไม่ฉันนึกถึงหัวนั่นสิ่งที่คิดมันไปจัดเรียงเก้าอี้จะถ่าย
เบิดเลย
เละตุ้มเป๊ะ
มาอีกมาสี่แล้ว
นกบอกว่าอยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วนกอ่ะ
โอ้ย ทหารอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
พัดลมดับ
ปกติที่ถ่ายรูปอยู่ในป่านะแต่ว่าป่าติดถนน ติดถนนดำใช่ไหม ลูกน้องมารับไปร้านอาหารน่ะ
ย่ามันจอดรถจะเนอร์ไปข้างๆมันถ่ายรูปแล้วมันขึ้นรถอ่ะ
มันสะดุดแต่ตาย
มาเด้อกินของปลาน้องกัน
น้ำถึงหัวพี่อันก็อย่าแต่ว่าอย่าจะเข้า
ตรงนั้นอ่ะที่
หลังจากฝนหยุดตกนะครับ เย็นสดชื่นนะครับฝนตกเพิ่งหยุดตก ดูครับบรรยากาศ ข้ามน้ำมานะครับน้ำแรงมากเลย เดี๋ยวต้องเดินกลับแล้ว น้ำไหลแรงมากเลยครับ ต้องใช้รองเท้าแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นหิน
กล้องบอกสบายแล้วกล้องบอก
บอกว่า
น้ำแรงมาก
มาแล้ววันเดินเดี๋ยวต้องพามาอีกก็ได้
โอ้ทำเป็นเดี๋ยว ไหลไปแล้ว
อย่าวิ่งนะ
เดี๋ยวไหลไปแล้วเป็นเรื่อง มีความทีครับ
เอาครับคุณจะได้รางวัลไหมครับคุณต้องสู้นะครับอันนี้เดียวด่านสุดท้ายแล้วครับ
โอ้ระวังระวังระวังเดี๋ยวจะช้าอย่า มันไปจริงนะไม่ใช่ว่า
เอาเป็นไร ถ้ามาได้คุณจะมีลูกเมียนะคุณย่ามาไม่ได้ลูกเมียคุณจะได้ประกันนะครับ เร็ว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 เดี๋ยวลูกเมียหาย โอ้แข็งแรงเว้ย เย้
โอเค
ดีที่ว่าวิดีโอกันไปเยอะแล้วต้องอยู่ในคลิปนะสุดซอยนะ
เป็นไงบ้างครับวิวันทริปนี้ อร่อยหรือเฉอะแฉะไปหมด บรรยากาศดีนะฝนตกชุ่มฉ่ำ
นี่ครับเรามีจุ
เรามีโจ้แจ๋ว
มาจากลพบุรีเลย
เดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวสักพัก <laughs> เห็นไหม จะโดนยึดไหมวะในรองเท้าเนี่ยฮะ ดูดิ ขายต่อ400
ยืมใส่เดือนหนึ่งก่อน หายแป๊บ
ทดลองทดลอง
ไอ้
ทดลอง
เดือนนี้
โอ้ยถึงงานพูดถึงแดงเลย เต้าเต้นไหนก็จบ ไอ้เจ้าเก็บที่ นะ น่าซื้อเต็นท์อย่างนี้
เขาเชียร์ให้เรา
วิดีโออะไรวิดีโอ
เราใจง่าย เมื่อกี้ตลกมาก support กล้อง
ฝนตกฝนตก วิ่ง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  สดชื่นดีนะครับ
ทำเสร็จพอดีอะพง พอดีอะ
<laughs> เอาละครับ <laughs> สุดยอดบรรยากาศ เอาละครับหลังจากที่ฝน หยุดตก เผานี้นะครับเป็นไงครับ <laughs> อันนี้เราถึงมื้อเย็นพอดีครับ
ทำของกินอีกแล้ว
อันนี้แนะนำด้วยครับมีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ มื้อเย็นเราวันนี้คือ
กุ้งค่ะ
กุ้งอีกแล้วครับผม
ใช่กุ้งหมึก
ซีฟู้ด
แล้วก็หมูกระทะ
นะครับ เป็นร้านครับผม
มันมีทางออกกระเป๋า
กระเป๋าจะเอาไปเก็บก่อนไหมคะ
ครับผม
อาบเลยอุ่น
วางยุงกัดเด้อยุงตัวเบลอเด้อบอกให้ แกดู
โอ้ย ปลาหมึกนะครับ
ปลาหมึกค่ะ
มันจืดนะครับ
มันจืด ยังกลัวกางเกงเปียกเหรอ มองเห็นแล้วจะติดตามนะได้นะได้นะตอนนี้กับเจ๊2 โลนี่5 โลอ่ะ
เขาเรียกว่าภูสองคนนั่นน่ะ เอ้ยนบตรงนั้นน่ะนบได้เลยตรงนั้นน่ะ สามทหารเสือ หนึ่งหนึ่งสองสาม
ใครจะขี่ได้นะเรียกฟ้าได้นะฟ้า ขวดน้ำอ่ะน้องไงที่ฉี่เห็นป่ะพี่บิว ที่ฉี่ของพ่ออ่ะเดี๋ยวพ่อตัดให้
ประวันมา
ที่ของพ่อเองอ่ะ
เปลี่ยนเครื่องใหม่ดีกว่า
ใครพาไปก็จะไป
แล้ว ก็
เขาไปกันหมดแล้วทั้งวัดทั้งเจ้าวาดเหลือแค่ เหลือก็พระบวชใหม่สององค์ใช่ป่ะแล้วก็พระอีกคนหนึ่งเขาป่วยอ่ะ แล้วก็ประมาณ3-4 คนโอ้ยงานพี่แบบใหญ่นะ
เขาก็ยื่นให้ผม
ก่อนวันหน้าคน
ชุดเขาอ่ะ
มีนี่นะมีวงดนตรีด้วย
ผมไปถ่ายวิดีโอ
พอเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งพออีกวันหนึ่งปุ๊บ
บรรยากาศ ยามเช้านะครับ อ๋อครับผมบนสวน รถมีก็ไม่เขียนไปนะ